การตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้หรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะถ้าคำตอบแล้วคือไม่ใช่ เราควรจะต้องเริ่มเปลี่ยน สิ่งที่เราทำในแต่ละวันไปครับ หรือการที่เราตั้งคำถามว่าเรื่องอะไรที่เราอยากทำมาโดยตลอด แล้วเรายังไม่กล้าพอที่จะทำมัน นะครับ เราลองตั้งคำถามนั้น แทนที่จะบอกว่าเราไม่สามารถทำมันได้ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนวิธีการคิด เปลี่ยนมันว่าเป็นคำถามนะครับว่า เราจะสามารถทำสิ่งที่เราฝันไว้นั่นได้อย่างไร เราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและก้าวไปทีละสเต็ปเพื่อไปเป็นตามความฝันที่เราวางไว้ได้อย่างไร ลองถามตัวเองดูนะครับ เรากลัวอะไรอยู่ ถ้าเราลองเปิดใจคุยกับตัวเอง ตรงไปตรงมาเลยครับ เราจะพบว่าความกลัวที่อยู่ในใจเราอยู่ในหัวเรานั้น ล้วนเป็นภาพที่เราขยายให้ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็มาเป็นสิ่งที่เรารู้สึกกลัวตลอดเวลาทั้งจริง ๆ แล้ว ลอง เปลี่ยน หรือลองสักนิดเดียว ลองทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรากลัว นะครับ แม้เราจะไม่ประสบความสำเร็จ หรือแม้เราจะล้มเหลวก็ตาม แต่มันจะเป็นบทเรียนที่ให้เราได้เรียนรู้อย่างแน่นอนครับ หรือถ้าเรากำลังมองหาโอกาสอะไรอยู่ก็ตามนะครับ เรากำลังมองอยู่นั้น เราก็สามารถตั้งคำถามได้อีกว่า เราสามารถจะสร้าง โอกาสให้ตัวเองได้อย่างไรบ้างนะครับ บางคนกำลังอยากหางานใหม่นะครับ บางคนอยากเริ่มทำธุรกิจส่วนตัว นะครับ แต่ที่น่าเสียดายคือหลาย ๆ ครั้งนั้น เรามักจะรอโอกาสรอคนหยิบยื่นมาให้ เราไม่เคยคิดที่จะลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง เราลองตั้งคำถามเลยครับว่า ถ้าเราเริ่มทำในวันนี้ เราเริ่มหาโอกาส เราเริ่มที่จะลองทำในสิ่งที่เรา อยากจะทำ นะครับ เราทำเลย ถามแค่ว่าเราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร ลุงตี่คิดว่ามันมีคำถามที่เราสามารถตั้งขึ้นมา เพื่อถามตัวเองได้ตลอดเวลา และสามารถทำให้ชีวิตของเรานั้น ไม่จำเจ ไม่วกวนวนเวียนอยู่กับในเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆสิ่งเดิมๆ และมันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามมานะครับ ทั้งนี้มันหมายความว่าคุณจะได้คำตอบแบบไหนก็ตามที่คุณถามตัวเอง ไม่ว่าคำตอบจะมาจากที่ใด ลุงตี่เป็นกำลังใจให้ครับ ชีวิตเราจะเปลี่ยนได้หรือไม่อยู่ที่คุณ การทำคำตอบให้กับคำถามที่คุณถาม มันจะทำให้คุณก้าวข้าม แล้วสามารถไปเผชิญกับความจริง แล้วความจริงนั้นมันจะนำไปสู่ความฝันที่คุณมีไว้ในอนาคต แค่ลงมือทำแค่ถามตัวเอง ถามว่าเราจะไปสู่จุดนั้นได้อย่างไร เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO ครับ